เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลค่ะ
นะฮะ
ยิ่งอะไรที่มาจากธรรมชาติมาจากถั่วเหลืองที่ช่วยดูแลสุขภาพเรื่องของคุณผู้หญิงวัยทองได้คิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สำหรับผู้หญิงที่ใส่ใจสุขภาพแล้วก็อยากจะดูแลด้วยอะค่ะ
ฮะ นาซีสเนี่ยเหมาะสำหรับคนนอกจากวัยทองแล้วยังมีวัยอื่นทานสามารถทานได้ด้วยอีกไหมคะ
จริงๆทานได้นะ เพราะว่าจริงๆถั่วเหลืองเนี่ยเป็นมิตรกับผู้หญิงทุกวัยเลยค่ะ แล้วก็สารสกัดอีกหลายๆอย่างที่มีอยู่ในนาซิสค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคอลลาเจน วิตามินต่างๆ แล้วก็สารสกัดจากเปลือกสนที่มาจากฝรั่งเศสนะคะ หลากหลายตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของคุณผู้หญิงอยู่แล้ว
ฮะ
ที่มาจากภายในค่ะ
นะคะถามคุณสามีว่าเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยนะฮะ
ครับ ฮะ
หนุ่มๆที่ไปเที่ยวกันในกลุ่มเนี่ยเขาทักไหมว่าคุณโน้ตทำไมยังดูสวยขึ้นยังสาวขึ้น
ครับ ทักครับผม ครับคือเคล็ดลับเนี่ยก็คืออย่างที่ว่าคือนาซิสแต่ว่าคนนอกไม่รู้ว่าคุณโน้ตไปทำอะไรมาก็จะมีทักเอ๊ะตั้งแต่คลอดลูกมาทำไมภรรยาแกมันดูหน้าตาดีขึ้นไปทำอะไรมา
อืม ฮะฮะ
ก็มีฮะ
ฮะ
ดูดีกว่าตอนที่ยังไม่ไม่คลอดอีกแต่จริงๆคือช่วงที่คลอดเนี่ย
ฮะ
คุณโน้ตเขาได้กิน
ฮะ
นาซิสไปเนี่ย
ค่ะนะคะก็ถือได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลตัวเองด้วยนะคุณ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
โน้ตนะฮะอ่ะสุดท้ายนะคะอยากจะให้คุณโน้ตนะคะฝากเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนาซิสหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ฝากเอาไว้ถึงผู้หญิงทุกคนเลยละกันนะคะ ว่าจริงๆเรื่องของความสวยเนี่ยหยุดไม่ได้นะ แล้วก็ต้องดูแลด้วยค่ะ ยิ่งแต่งงานมีครอบครัวมีลูกแล้ว
อืม
ก็ต้องอย่าหยุดสวยต้องยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นด้วยนะคะ ก็อยากจะให้ดูแลกันจาก เอ่อความงามจากภายในเลยค่ะ
ภายใน อืม
แล้วก็เลือกอะไรที่เป็นธรรมชาติ เป็นผลดีต่อสุขภาพร่างกายของเรานะคะ อย่างนาซิสก็จะช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพภายในที่หลายๆคนมองข้ามไปแต่ว่าสำคัญมากๆสำหรับผู้หญิงทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาคุยกันเรื่องของสบู่นาซิสกันต่อนะคะเขาบอกว่าสบู่นาซิสเนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะที่จะดูแลผิวของคุณให้สะอาด
อืม
อืม
สดใสนะคะแต่แต่แต่จะเป็นอย่างไรต้องติดตามช่วงหน้าช่วงนี้พักเบรกสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีกับผลิตภัณฑ์นาซิสกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้บุ๋มมีเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งค่ะ ที่มีปัญหากลุ้มใจแก้ไม่ตก และเป็นปัญหาที่ผู้หญิงทุกๆคนจะต้องเผชิญกัน
นี่คุณจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย
และที่คุณน่ะเอาเสื้อใส่ไม่ลงตะกร้า ฉันยังไม่ว่าเลยคุณสักคำหนึ่งเลยนะ
นี่คุณจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยฮะ ไวทองหรือเปล่าเนี่ย ไม่อยู่แล้วบ้านในน่ารำคาญบ่นอยู่ได้
อืม
ก็ไอการที่เธอบอกฉันมาเนี่ยมันคืออาการวัยทองชัดๆเลย
ฮะไวทอง
ผู้หญิงเราถ้าทานโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง ผสมกับคอลลาเจนจากปลาทะเล ascorbic acid zinc แล้วก็โคเอนไซม์คิวเทนอย่างต่อเนื่อง ร่างกายก็จะถูกกระตุ้นให้สร้างฮอร์โมนเอสโตรเจน ส่งผลให้ระบบฮอร์โมนจากต่อมไร้ท่อทำงานได้เป็นปกติ ร่างกายก็จะเผาผลาญไขมันแล้วก็น้ำตาลได้มากขึ้นทำให้ต่อมใต้สมองถูกกระตุ้น ให้ต่อมน้ำนมที่หน้าอกทำงาน
โอเค ถ้าอย่างนั้น ฉันคงจะต้องลองดูบ้างอะไรอย่างน้ำ ก็รู้สึกจริงๆนะคะว่าผิวเนี่ยมันดูมีน้ำมีนวลขึ้นนะคะ อารมณ์หงุดหงิดที่เคยเป็นกับสามีตอนนี้ก็ก็ไม่มีแล้วค่ะ คือปกติจะเป็นคนที่ชอบปวดหัวปวดแบบปวดไมเกรนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ก็หายไปเลย ทานนาซีสมาครบ สามสิบ วันแล้วนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าประจำเดือนที่เคยมามั่งไม่มามั่งเนี่ย ตอนนี้มาเป็นปกติแล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้เธอสวยขึ้น ขาวขึ้น และที่สำคัญนะครับ เธอสาวขึ้นด้วยครับ
ต้องขอขอบคุณนาซีสจริงๆเลยนะคะ ที่คืนความสาวให้กับอ้อมอีกครั้งหนึ่งขอบคุณค่ะ
หมดกังวลเรื่องวัยทองแล้วล่ะค่ะ บุ๋มเตรียมพร้อมแล้ว แล้วก็ล่ะ
คุณผู้ชมครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่านะคะเมื่อกี้เราได้พูดคุยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนาซิสไปแล้วนะคะแล้วก็เราได้เกริ่นไว้เรียบร้อยแล้วว่าในช่วงนี้เนี่ยเราจะมาคุยเกี่ยวกับสบู่นาซิสด้วยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
นาซิสนะครับมีสบู่เนี่ยด้วยกันเนี่ยห้าสีห้าสูตรห้าก้อนนะฮะ
ว้าวห้า สูตรเลยเหรอคะ?
ใช่ค่ะปกติเนี่ยคุณโน้ตกับสามีเนี่ยใช้โฟมล้างหน้าหรือสบู่ฮะ
ใช้เป็น
ปกติ ใช้ ถ้าใช้กับหน้านะคะ ก็จะเป็นโฟมล้างหน้า
ฮะ
แต่ถ้าใช้กับตัวก็จะ
อืม
จะเป็นสบู่เหลว
เป็นเรื่องของสบู่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยมันมีการวิจัยมานะครับว่าโฟมล้าง
ค่ะ
อืม
หน้าบางยี่ห้อเนี่ยมีส่วนผสมของโซดาไฟ
เหรอ?
นะฮะเพราะว่าโซดาไฟทำให้เกิดฟองนะฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยเมื่อก่อนเป็นเต๋าก็เป็นคนหนึ่งนะฮะที่ติดโฟมล้างหน้าแต่ตอนหลังเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าใช้แล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันไม่สะอาดเท่าที่ควรนะฮะแต่พอตอนหลังก็มารู้จักกับผลิตภัณฑ์นาซิสแล้วก็สบู่นาซิสนะฮะสบู่นาซิสมีทั้งหมดห้าสีห้าสูตรและก็ห้าก็อ่าห้าสีห้าสูตรเลยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ละสูตรเนี่ยจะมีชื่อที่แตกต่างกันนะฮะเดี๋ยวจะไล่ไปทีละสูตรเลยนะฮะมากันที่สูตรของพญายอก่อนนะฮะพญายอเนี่ยจะช่วยในเรื่องของสิวอักเสบนะคะแล้วก็ลดปัญหาผื่นนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทำให้ผิวหน้าสะอาดกระจ่างใสเตรียมผิวให้พร้อมในการบำรุงในขั้นตอนต่อไป
อืม ช่วยลุ เรื่องพวกคนที่เป็นผิวภูมิแพ้อะไรงี้ด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่นะฮะเพราะว่าสบู่เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยเราก็ใช้สบู่กันมาก่อนแต่สบู่บางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยนะฮะที่ไม่ใช่นาซิสเนี่ยเวลาใช้แล้วเราจะจะรู้สึกว่าผิวมันจะแห้ง
ค่ะ ใช่ เพราะว่าบางตัวเนี่ย โอ้โฮ เขาใส่ความเป็นด่างค่อนข้างแรงเหมือนกัน ใช้แล้วบางที
ใช่
โอ้โฮ หน้าตึงปื๊ดเล่ย
ใช นะฮะแล้วเวลาหน้าตึงมากๆเนี่ยสิ่งที่ตามมานั่นก็คือปัญหาของริ้วรอยนะฮะแต่ว่าสบู่ของนาซิสในส่วนผสมของพญายอตัวนี้เนี่ยจะดูแลปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผดผื่นและก็สิวด้วยนะฮะมาอีกสูตรหนึ่งนี้สูตรนี้เป็นสูตรขายดีมากเลยนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แรกๆเนี่ยขโมยมาใช้เลยนะสบู่มะขามขมิ้นนะฮะตัวนี้เนี่ยนะฮะก็จะช่วยทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสนะคะแล้ว
อืม
อืม
ก็ใครที่มีปัญหากระฝ้าจุดด่างดำเนี่ยก็จะช่วยทำให้ใบหน้าสะอาดได้ด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าในขั้นตอนต้องถามคุณโน้ตเพราะคุณโน้ตเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาถ้าสมมุติว่าเราแต่งหน้าแล้วล้างหน้าไม่สะอาดเนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออะไรฮะ
ค่ะ โอ้ มากมาย ปัญหาผิวหน้าทุกชนิดที่ไม่ต้องการเลยค่ะสิว
ฮะ
ฝ้านะคะ แล้วก็รวมไปถึงพวก
ฮะ
เอ่อ อะไรที่ม พอมาอุดตันรูขุมขนของเรา แล้วเราเอาออกไม่หมดเนี่ย
ฮะ
มันก็จะเกิดสิว เกิดรอยด่างดำอะไรตาม
อืม
ใช่นะฮะมันจะช่วยมันจะทำให้เกิดหมดแต่ว่าตัว
มาด้วย หน้าไม่เรียบเนียน หมองคล้ำ
ใช่นะฮะตัวนี้จะเป็นมะขามขมิ้นนะคะจะช่วย
ค่ะ
ลดปัญหาตรงจุดนี้ลงไปนะฮะอีกสูตรหนึ่งไม่ทราบว่าเคยได้ยินสมุนไพรทางภาคเหนือที่ชื่อว่าอุ้มลูกดูหนังไหมฮะ
ค่ะ ไม่เคยเลยอะ
อืมไม่เคยครับ
นะฮะสูตรนี้เป็นของนาซิสเลยนะฮะ
อืม
ทำไมต้องอุ้มลูกดูหนังด้วยคะอุ้มลูกทำอย่างอื่นได้ไหมคะ
อุ้มลูกดูหนังเป็นสมุน <laughs> นะฮะเอออยากจะถามเขาเหมือนกันว่าต้องอุ้มลูกดูหนังนะฮะต้องบอกว่าเป็นสบู่สมุนไพรทางภาคเหนือนะฮะซึ่ง
ค่ะ
อืม
ทางบริษัททางนาซิสไทยแลนด์นี่นะฮะเขาดึงเขาเรียกว่าสมุนไพรตัวนี้เนี่ยมาเป็นส่วนผสมหลักในสบู่มันจะช่วยเติมเต็มแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว
อืม ค่ะ
ผิวถ้าแห้งมากเกินไปมันจะเป็นยังไงครับคุณโน้ต
ก็เหี่ยวสิคะแห้งมากเกินไปก็จะเหี่ยวเร็วด้วยนะคะพวกริ้วรอยต่างๆถามหาไว
ฮะ ใช่ค่ะ นะคะตัวนี้จะเติมความชุ่มชื่นนะก็ความกระจ่างใสนะคะทำให้ผิวเนียนด้วยนะคะอีกสูตรหนึ่งจะเป็นรางจืดผสมขิง
ค่ะ อืม
ครับ
อ๋อค่ะ
นะฮะนี่ก็เป็นสมุนไพรเช่นเดียวกันนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยจะพูดง่ายๆถ้าเกิดใครที่เคยได้ยินสบู่ดีท็อกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้แหละค่ะเพราะว่าหลังๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายเนี่ยจะไปเลือกใช้พวกสารประหลอดไฮโดรควิโนกันเยอะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันมีส่วนผสมของไฮโดรควิโนกับประหลอดเพราะ
ว้าว ค่ะ
อืม
ว่าใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะทำให้ใบหน้าดำหมองคล้ำตัวนี้จะช่วยดีท็อกสารพิษออกมาให้หมดนะฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ค่อยๆปรับผิวของคุณให้สะอาดและก็กระจ่างใสด้วยนะฮะ
อ๋อ ดีจังเลย เพราะว่ารางจืดเขาชื่อ ขึ้นชื่อที่หนึ่งอยู่แล้วนะคะเรื่องของการ
ค่ะ
ครับ
ขับพิษออกเนาะ
ค่ะนะ
อืม
ค่ะ
ฮะอีกสูตรหนึ่งนะฮะนั่นก็คือน้ำนมแพะอ่าแล้วก็มังคุดนะฮะจริงๆหลายคนเข้าใจว่าโปรตีนที่มากที่สุดมาจากน้ำนมวัว
ค่ะ อืม
แต่จากการพิสูจน์แล้วเนี่ยน้ำนมแพะมีโปรตีนมากที่สุดผิวของคน
อืม
ค่ะ
เราต้องมีโปรตีนไหมคุณโน้ต
โอ้ก็ต้องมีสิคะ เพราะว่าโปรตีนนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นแกนสำคัญเลยนะคะ
ฮะ
แล้วก็ยังเป็นตัวที่ทำให้เซลล์ของเราเนี่ยช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอด้วย
ใช่นะฮะตัวนี้เนี่ยจะมีส่วนผสมของน้ำนมแพะนะคะทำให้ผิวตึงกระชับนะคะและก็เต่งตึงเนียนกระชับและก็มังคุดมังคุดเนี่ยถ้าเกิดเราทราบทราบกันดีตาเครื่องสำอางแบรนด์ดังๆทั่วโลกเนี่ยจะมีส่วนผสมของมังคุดเพราะว่ามันจะมีสาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
antioxidant ซึ่งเป็นสารที่ต่อต้านอนุมูลอิสระอนุมูลอิสระคืออะไรมันก็คือทำให้เกิดริ้วรอยถูกต้องไหมฮะตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมตรงนี้ด้วยนะฮะก็จะมีห้าสีห้าสูตรนะคะและในห้าก้อนนะฮะนาซิสนะคะเป็นนวัตกรรมที่เขาผลิตออกมาอยากจะให้เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูเลยนะคะเพราะว่าแต่ละแต่ละอันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่าต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเอ่อมันจะมีมันจะไม่หอมเป็นเขาเรียกว่าเป็นน้ำหอมแต่มันจะเป็นเหมือนกับว่าถ้าว่าเป็นน้ำนมน้ำนมแพะหรือว่ามังคุดเนี่ยมันจะมีกลิ่นของน้ำนมแพะเลยนะฮะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
กลิ่นมันค่อนข้างที่จะละมุนนะฮะแล้วก็เวลาใช้แล้วเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาตินะฮะ
ค่ะ อืม เมื่อกี้พี่เต๋าพูดมาว่าที่บอกว่าเราเปลี่ยนจากโฟมล้างหน้าแล้วก็มาใช้สบู่ที่ถนอมผิวแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วใช้กับผิวกายได้ด้วยไหมคะ เหมาะกับ
ใช้ได้ค่ะ
อืม
หน้าหรือตัวมากกว่าหรือว่ายังไงเอ่ย
จริงๆสบู่สบู่นาซิสต้องบอกไว้ก่อนเลยนะฮะหนึ่งก้อนเนี่ยใช้ได้ประมาณ
ค่ะ
สองถึงสาม เดือนนะฮะ
อืม
สองถึงสาม เดือนแล้วไม่ต้องใช้เยอะด้วยนะฮะใช้ได้แค่อ่าเขาเรียกว่าบางทีอ่ะถ้าเกิดว่าหน้าเนี่ยลูบแค่นิดเดียวก็พอมือเปียกๆสบู่เปียกๆลูบนิดนึงแล้วก็ขยี้ขยี้ให้เกิดฟองบางๆแล้วก็ล้างทำความสะอาดผิวหน้านะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นอ่าจะให้ทางทางทางนี้นะคุณโน้ตเห็นไหมคะเนี่ยสบู่นาซิสจะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่นะฮะ
อ๋
ครับ
นี่นะฮะกลิ่นเป็นยังไงบ้างฮะ
อ เดี๋ยวก่อน
ครับ
อืม
อืม
หอมค่ะ หอมอ่อนๆหอมเป็นธรรมชาติ
ฮะ หอมอ่อนๆ ใช่เขาจะไม่ฉุนเหมือนน้ำหอมเหมือนพวก
ธรรมชาติ
โฟมล้างหน้าหรือว่าสบู่ที่เป็นเกี่ยวกับเขาเรียกว่าเป็นสารเคมีนะฮะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยก็ใครสนใจนะคะผลิตภัณฑ์นาซิสนะคะไม่ว่าจะเป็นสบู่นาซิสนะคะห้าสีห้าสูตรห้าก้อนนะคะสบู่เนี่ยใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือว่า
ค่ะ
วัยไหนก็แล้วแต่สามารถจะใช้ได้นะคะก็หาซื้อได้สั่งซื้อได้นะคะตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนาซิสแล้วก็สบู่นาซิสเนี่ยนะคะเราเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าสนใจซื้อเนี่ยก็ซื้อตามเบอร์ขึ้นด้านล่างถ้าสมมุติว่ามีของปลอม
อืม ค่ะ
หรือว่าผลิตภัณฑ์ทำเลียนแบบนี่อันตรายไหมคุณโน้ต
โอ้ อันตรายแน่นอนค่ะ ก็อย่างที่บอกไปว่า อย่างที่เราเห็นบนหน้าหนังสือพิมพ์ต่างๆ ของปลอมต่างๆ ของที่ไม่ได้รับการรับรองจาก อย.นะคะ
ค่ะ
ไม่ได้มีมาตรฐาน อะไรที่เรารับเข้าไปก็อาจจะเป็นพิษต่อร่างกายเราได้ แล้วก็เกิดโทษได้ บางทีเราคาดไม่ถึงเลย เพราะฉะนั้นอยากให้รอบคอบปลอดภัย และก็ใส่ใจกับทุกๆอย่างที่จะมาใช้กับทั้งตัวทั้งหน้า แล้วก็อะไรที่เราจะทานเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะนะคะส่วนใครที่ชอบสบู่นะสนใจสบู่นาซิสนะครับเป็นสบู่คล้ายๆก็เรียกว่าเป็นกลิ่นของสปานะคะอโร
ครับเห็นด้วยครับ
อืม
มานะคะ
อืม
ค่ะ
อ่อนๆนะคะก็หาซื้อได้เช่นเดียวกันตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะผลิตภัณฑ์ของนาซิสทุกตัวนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับมาตรฐานอย.นะคะแล้วก็สามารถจะใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็อย่าไปซื้อของปลอมหรือของทำเลียนแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยใช้กับผิวหน้าผิวตัวแล้วก็นาซิสเนี่ยก็จะใช้กินเข้าไปนะ
ฮะ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผ่านปากเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้มาตรฐานอย.เนี่ยอย่างคุณโน้ตณัฐการเนี่ยถ้าเกิดจ้างมาเป็นแสนเป็นล้านให้มาเป็นมาพูดว่าดีเนี่ยจะกล้ามาพูดไหมคะถ้าเกิดมันไม่ดีจริง
อืม
โอ้ไม่แน่นอนค่ะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องดูเพื่อคุณผู้ชมด้วยนะคะอะไรที่บอกว่าดีก็ดี
อืม
แล้วก็อะไรที่เราได้ลองถึงจะกล้ามาแนะนำกับคุณผู้ชมนะคะ
ใช่ค่ะวันนี้เวลาของรายการสวยด้วยนาซิสหมดลงแล้วนะคะต้องขอขอบคุณนะคะ
ค่ะ
คุณโน้ตนะคะและก็คุณสามีนะคะแต่ก่อนจะจากกันไปนะคะอยากจะให้ฝากนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ฮะ
ฝากเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นาซิสของอยากให้คุณทันฝากเกี่ยวกับนาซิสหน่อยค่ะ
ครับผมก็คืออ่า ดูสวยดูดีดูอ่อนเยาว์ก็ฝากให้ใช้ ผลิตภัณฑ์นาซิสแล้วกันครับจะได้ดูดีเหมือนภรรยาคุณโน้ตของผม
ค่ะ
โอ้
ครับผม
นะฮะ
ขอบคุณมากค่ะ
นะฮะแล้วก็อีกนิดนึงนะฮะก่อนจะจากกันไปนะฮะใครที่สนใจผลิตภัณฑ์นาซิสนะคะ อยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะหรือศึกษาก่อนก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ ดับเบิลยู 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 นะคะ ดอท นาซิสไทยแลนด์ ดอท คอม นะฮะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณโน้ตณัฐการและก็คุณทันเป็นอย่างสูงเลยนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
ยินดีค่ะขอบคุณมาก
ที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พบกับรายการของเราได้ใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้เคล็ดลับดีๆไปนะคะ อย่าลืมค่ะนำไปใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่ารู้อย่างเดียวเนี่ยไม่เอาไปทานไม่เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยความสุขหรือว่าความสวยก็ไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ ต้องกลับมาพบกับสุขกายสบายใจกันได้ใหม่นะคะ เพราะวันนี้เนี่ยหมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะ เสาร์หน้าจะมีเคล็ดลับดีๆอะไรต้องคอยติดตามสำหรับวันนี้นะคะอยู่ต้องขอบคุณโรงแรมเลอเนซองกรุงเทพค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆแบบนี้ ให้เราได้มาพักผ่อนกันนะคะ สัญญาว่าคราวหน้ากลับมาเจอกันนะคะ คุณผู้ชม วันนี้ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายปิ้ว
Your fascination with me. And like any hot-blooded woman, I have simply wanted.